ที่ยางสามัคคีออโต้ไทยศูนย์บริการยางรถยนต์มาตรฐานล้อแม็กซ์สุดเท่รถเก๋งกระบะออฟโรดทั้งในและต่างประเทศบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อเบรกคลัตช์โช้คอัพยกสูงโหลดเตี้ยมั่นใจด้วยการบริการจากช่างผู้เชี่ยวชาญด้านช่วงล่างโดยเฉพาะกับอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์พิเศษสุดๆซื้อยางเก๋งกระบะวันนี้สามเส้นแถมฟรีหนึ่งเส้นซื้อสี่เส้นตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนจุ๊บพร้อมรับบัตร วี ไอ พี การ์ดส่วนลดพิเศษทันทีที่ยางสามัคคีออโต้ไทยวงเวียนสระแก้วลพบุรีติดปั๊มปตทศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้าคือเจียอีเกิลสโตร์ที่ยางสามัคคีออโต้ไทยลพบุรี บริษัท อี แอนด์ อี Inter Service จำกัด บริการสายงานด้านวิศวกรรม ติดตั้ง ซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า เครื่องจักรเครื่องปรับอากาศ งานเชื่อม งานก่อสร้างทุกประเภท และงานผลิตชิ้นส่วน วัสดุทดแทนธรรมชาติทุกชนิด บริษัท อี แอนด์ อี Inter Service จำกัด ได้รับรองมาตรฐาน ฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เชื่อมั่นในบริการ ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก แปด อี แอนด์ อี Inter Service คุณภาพได้มาตรฐาน บริการประทับใจ ฝนตก ถนนลื่น
อย่าละเลยตรวจเช็คสภาพยางรถยนต์
อย่าละเลยการวางแผนก่อนเดินทางครับ
อย่าขับรถด้วยความเร็วสูง
อย่าละเลยการตรวจเช็คระบบเบรกในหน้าฝนนะคะ
อย่าใช้รถหากไม่จำเป็น
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรี
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องแต่เป็นครั้งสุดท้ายไม่มีอีกแล้วจัดแพ็กเกจจ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลกทะเลอันดามันจังหวัดกระบี่ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดช็อกโลก เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทย้ำ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทท่านฟังไม่ผิดราคานี้รวมที่พักสามวันสองคืนจัดเต็มอาหารห้ามื้อจัดหนักทัวร์สี่เกาะค่าไกด์ค่าประกันค่าเข้าอุทยานดำน้ำดูปะการังฟิตเนสซาวน่ารถรับส่งอินเทอร์เน็ตค็อกเทลและอื่นๆอีกมากมายพูดจนเหลือเชื่อท่านเชื่อหรือไม่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นไม่เชื่ออย่าคิดเองตอบเองวันนี้ถึงสองกรกฎาคมนี้ช้าหมดอดแน่ราคานี้เราดังแล้วเลิกครับเบอร์โทรติดต่อ
เดี๋ยวนอนไม่
ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ แปด สี่ ราคานี้ซื้อแล้วไม่ได้ไปยังเสียใจน้อยกว่าไม่ได้ซื้อ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆที่ภูมิใจนำเสนอผ่านรายการลพบุรีโซน ในวันพรุ่งนี้ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดครับกับรายการเขย่งก้าวกระโดด มีประเด็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับจะพาคุณผู้ชมไปที่ปากช่องเลยนะครับไปทำอะไรกับใครที่ไหนยังไงก็ติดตามรับชมกันนะครับผ่านรายการเขย่งก้าวกระโดดในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ผมสิงหลเหล็กเข็มคุณวิโรจน์รัตนวิภาหะและทีมงานบริษัท ดี เจ Advertising and Product จำกัดลาคุณผู้ชมไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆสวัสดีครับ